สวัสดีครับ สาระพันคลิป นานมาแล้วนะครับ คลิปนี้ ตั้งแต่สมัย ผมลองเปิดร้านซ่อมใหม่ๆนะครับ มีปัญหานะครับตื่นเต้นแล้วก็ ไม่รู้ลูกปืนเบอร์อะไรลูกปืนในมอเตอร์ไซค์มีเยอะมากนะครับ อย่างเช่นลูกปืนล้อเนี่ย ถ้าเรารู้เบอร์เรามีสต็อกหรือไม่นะครับถ้าเรารู้เบอร์แล้วก็รู้สต็อกตัวเองนะครับก็จะได้ไม่เสียเวลาไปถอดนะครับ บางที ถอดเปลี่ยนยางในนะครับลูกปืนหล่น ก็ บางทีก็ยังไม่ต้องถอดเพราะว่าถอดมาลูกปืนแตกก็ไม่มีใส่ให้เขานะครับก็ต้องวิ่งไป หาเสียเวลานะครับ คลิปนี้เป็นประโยชน์ นะครับโดยประสบการณ์นะครับเอา Honda ก่อนนะครับ รุ่นเก่าๆนะครับ Honda Beat C 70 700 900 Custom CB CG CL JX XL พวกนี้นะครับ Sera Tena Nova Nova 4 เกียร์ 5 เกียร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ Dash Nova Dash Honda Dream Fighter MTX ดูสิครับรุ่นเก่ากึก NSR Honda Wing นะครับ คืออันนี้ลูกปืนล้อหน้ามันมีซ้ายขวามันคนละเบอร์ก็มีนะครับเบอร์เดียวกันก็มีHonda ส่วนมากก็จะใส่เบอร์เดียวกัน แต่ว่าบางค่ายนะครับคนละเบอร์ ซ้ายเบอร์หนึ่งขวาเบอร์หนึ่ง เอาละครับปัญหาเกิด ดูตัวอย่างเอาคลิปเอา Honda ก่อนนะครับ Honda Beat นะครับถ้าเกิดทันรถยังอยู่หรือเปล่าไม่ค่อยเห็นแล้วครับ ล้อหน้านะครับข้างซ้าย 6301แต่ทีนี้ลูกปืนมีแท้มีเทียมมีโอ้โหหลากหลายยี่ห้อนำเข้ามา ที่ คุณภาพหน่อยก็ NHK ในเมืองไทยนะครับ โคโยอะไรพวกนี้นะครับ แต่ราคาก็สูง การที่เราจะเอากำไรก็ยากนะครับราคาสูง ยากตรงที่ลูกค้าบ่นนะครับ ซ้ายขวาล้อหน้าล้อหลังต่างหากนะครับHonda Beat 6301 6301 ซ้ายขวาล้อหลังก็เบอร์เดียวกันนะครับ 6301ลูกปืนสเตอร์ 6203 Z Z หมายความว่าฝาปิดมีฝาปิด ด้านเดียวนะครับ ถ้า 2Z ก็ 2 ด้าน ถ้าเป็นลูกยางปิดเขาก็จะใส่ RS นะครับ Rubber นะครับ อันนี้ไม่มีบอก แต่ก็ควรจะซื้อแบบมีฝาปิดนะครับ เพราะว่ามันถ้าไม่อยากใช้ฝาปิดก็งัดออกได้นะครับ เวลาซื้ออะไรนะครับ อันนี้ตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ารถไม่มีอาจจะไม่มีแล้วล่ะครับ C70 C700 900 Custom Honda Custom 4 จังหวะนะครับ ล้อหน้าข้างซ้ายข้างขวา 6300 ล้อหลัง 6301 ทั้งซ้ายทั้งขวา ลูกปืนดุม ลูกปืนสเตอร์หลังนะครับ ลูกปืนดุมสเตอร์นะครับ ดุมสเตอร์นะครับ 6203 Z CGJX นะครับ ล้อหน้า 6301 ซ้ายขวาเลยนะครับ ล้อหลัง ข้างซ้าย 6202 ข้างขวา 6302 หันหน้าตามรถนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ สเตอร์คงเป็นเบอร์เดียวกัน 6203 หมดนะครับ ส่วนมาก Honda นะครับ เพราะว่าที่ดุมสเตอร์มันจะมีบุชด้วยนะครับ ไปใส่ผิดเบอร์ก็ไม่ได้ มันไม่ใส่ต้องใส่บุชสเตอร์ด้วย ลูกปืนข้างข้อนี่ก็อีกเบอร์หนึ่งก็ร้านอะไรเขารู้นะครับ พวกนี้ร้านอะไรรู้หมดนะครับ เอาให้มั่นใจเดี๋ยวซื้อมาผิดก็วิ่งกลับไปใหม่ก็ไม่ไหวนะครับ แดดยังพอมีรถนะครับ แต่ว่าคงดัดแปลงไปถึงไหนแล้วนะครับล้อหน้า 6301 ซ้ายขวาเลย ล้อหลัง 6202 นะครับ แดดเพลาใหญ่เพลาล้อหลังใหญ่นะครับ ดุมสเตอร์ 6203 เหมือนกันนะครับ ต่อไปดรีม 6301 ล้อหน้า ทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับ 6301 4ซ้ายขวาเลยต่อไป Honda Fighter ไม่น่าจะมีรถแล้วแหละ หายไปไหนแล้ว 6302 6302 6301 6301นะครับล้อหน้า 6302 ซ้ายขวานะครับล้อหลัง 6301 ซ้ายขวา MTX วิบากนะครับ คนอนุรักษ์ก็คงจะมีนะครับ MTX สวยนะครับ วิบาก MTX 6202 ล้อหน้านะครับ ซ้ายขวา ล้อหลัง 6302 ข้างซ้ายข้างขวา 6202 นะครับ โนวา 6301 โนวา RS ก็เหมือนกับเซล่าเทน่าเหมือนกัน นะครับเบอร์ 6301 ใช้เยอะนะครับ NSR ล้อหน้า 6301 ซ้ายขวาล้อหลัง 6003 ข้างซ้ายข้างขวา 6203 นะครับ NSR NSR R ไม่ใช่โปรอาร์มนะครับโปรอาร์มก็ต่างหากนะครับ โปรอาร์มก็คงจะเหมือนล้อหน้าล้อหลังก็ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ Honda Wing Honda Wing เกิดทันไหมครับ 6302 ล้อหน้านะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาล้อหลัง 6301 ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ลูกปืนสเตอร์ก็คง 6203 พวกนี้ ซื้อมาตุนไว้เลยนะครับ 6203 ลูกปืนดุมสเตอร์นะครับ อันนี้คือ ค่าย Honda นะครับรุ่นเก่าๆนะครับรุ่นใหม่ๆก็ เวลาถอดมาก็มีการบันทึกด้วยนะครับ บันทึกมันจะจำได้ก็คือครั้งที่สองครั้งที่อะไรไม่มีนะครับมันจะจำได้ ต้องวิ่งหน้าตั้งไปร้านอะไรให้ลูกค้ารออยู่ที่ร้านนะครับลูกปืนมันแตกไปไม่ได้ทั้งคู่ให้ลูกค้าเฝ้าร้านให้นะครับก็เคยนะครับผมเคยนะครับ เอาอีกสักค่ายหนึ่งนะครับรุ่นเก่าๆนะครับคาวาซากิ ดูสิครับ AR 80 AR Micro นะครับ ขายดีมากนะครับ ใครมี AR Micro เนี่ยสาวกรี๊ดนะครับสมัยก่อนเมื่อ30 ปีกว่านะครับ ล้อหน้า 6200 ข้างซ้ายนะครับข้างขวา 6300 คาวาจะไปเลยไม่คนไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่ละรุ่นนะครับ ล้อหลัง 6301 ข้างซ้ายข้างขวา 6301 นะครับ ดุมสเตอร์ 6004 Z นะครับ 6004 นะครับ เห็นไหมครับต่างจาก Honda 6203 ดุมสเตอร์นะครับ ลูกปืนดุมสเตอร์แตกก็โซ่ตกนะครับ ขับเร็วไม่ได้นะครับอันตรายก็ต้องเปลี่ยน ลูกปืนข้างข้อ อะไรพวกนี้อยู่ในเครื่องก็เอาไว้ก่อนนะครับ AR นะครับ AR สวยมากขายดีนะครับ สมัยก่อนสวยนะครับหม้อน้ำรุ่นแรกๆนะครับที่ทำหม้อน้ำ2จังหวะก็คือคาวาซากิ AR สีเขียวๆนะครับรถ ล้อหน้าข้างซ้าย 6201 ข้างขวา 6301 ล้อหลังนะครับข้างซ้าย 6202 ข้างขวา 6302ดูสิครับ รับรองเฉพาะลูกปืนนี่ตุนกองพเนินเทินทึกเลยนะครับสมัยก่อน รถ มันมี4ค่าย ลูกปืนดุมสเตอร์6004นะครับ2 Z Z เดียวก็ได้นะครับอันนี้คือ Z เดียวมีฝาปิดข้างเดียวถ้า ซื้อมา2 Z 2ฝาเลยฝาปิดนะครับ พวกนี้ก็เหมือนกันมีฝาปิดแต่เขาไม่ได้เขียนนะครับ เป็น R อักษรตัว R เป็นฝาปิดยางนะครับฝาปิดสังกะสี Z ในสังกะสีซิงค์นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับขอให้มีฝาปิดซื้อมาไม่ใส่เราก็งัดออกได้นะครับฝาปิด ต่อไป รถ4จังหวะรุ่นแรกๆที่ช่างสายหน้านะครับคาวาซากิ AX1 คาวาซากิจอยนะครับ ล้อหน้า62รถไม่มีแล้วครับรถคงมีแต่ว่าใครอนุรักษ์ได้นี่สุดยอดนะครับรถรุ่นนี้ ช่างก็ไม่อยากจะซ่อมนะครับ ช่างแต่ก่อนทำ4จังหวะนี่ไม่เอาเลยนะครับ6200ข้างขวา6300ล้อหลัง6201ข้างซ้ายนะครับข้างขวา6301ดุมสเตอร์6203ต่อไปคอสโมนะครับ2จังหวะนะครับคอสโมทักซิโดลีโอ นะครับล้อหน้ารถพวกนี้ยังพอเห็นนะครับทักซิโด ล้อหน้า6202ไป6200นะครับ ล้อหน้าข้างซ้าย6200ข้างขวา6300ล้อหลัง6201ข้างซ้ายนะครับข้างขวา6301ดุมสเตอร์6004นะครับ ต่อไป GTO ก็ยังเห็นอยู่นะครับ GTO แล้วก็ KS 125นะครับ ล้อหน้า6301ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ล้อหลัง ข้างซ้าย6201ข้างขวา6301ดุมสเตอร์6004นะครับ GTO F4 4นะครับ F4 GTO 4เหมือนกัน ล้อหน้าเหมือนกันกับ ไม่เหมือนนะครับไม่เหมือน เห็นไหมครับ ล้อหน้าข้างซ้าย6201ข้างขวา6301 GTO รุ่นแรกเนี่ย6301ซ้ายขวาเลยล้อหน้านะครับ ต่อไปล้อหลัง6202ข้างซ้ายข้างขวา6302 สเตอร์หลังดุมสเตอร์หลัง 6004 นะครับ ต่อไป KG 150 KG 150 KR 150 น่าจะเป็น KR นะครับ KG รุ่น 150 นะครับ KR Victor KR Serpico อะไรพวกนี้นะครับ KR SP ล้อหน้า 6202 ข้างซ้าย ข้างขวาก็ 6202 นะครับ Victor Serpico Serpico ไม่ได้เขียน น่าจะเป็นรหัส Serpico ตัวนี้ Max KR 150 Max ล้อหลัง 6202 ข้างซ้ายนะครับ ข้างขวา 6302 ดุมสเตอร์ 6004 นะครับ อันนี้คือของคาวาซากิรุ่นเก่าๆนะครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับ เผื่อได้เจอรถนะครับ โชคดีมากนะครับ ได้ซ่อมรถพวกนี้ รถเป็นคลาสสิกไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับสองค่าย เดี๋ยวถ้าสนใจก็มีโอกาสก็จะลงซูซูกิกับยามาฮ่าต่อไปนะครับ เป็นลูกปืนที่ พอดูคลิปแล้วก็ จะได้ถอดแล้วไปดูสต็อกก่อนว่ามีลูกปืนหรือไม่นะครับ โยกดูล้อก่อนนะครับล้อหน้ายกตัวอย่างจะเปลี่ยนยางใน ล้อโยกจังเลย ไปดู มีสต็อกลูกปืนอยู่ในสต็อกหรือเปล่าเบอร์6เบอร์อย่างเช่นเบอร์6202เนี่ย6302อย่างเงี้ย ไม่มีก็ บอกลูกค้านะครับเราจะแก้ปัญหายังไงถ้าถอดมาลูกปืนแตกมันใส่คืนขี่กลับบ้านไม่ได้แต่ข้างเดียวก็เอียงนะครับ ประมาณนี้ครับ ลูกปืน2ค่าย Honda กับคาวารุ่นเก่าๆนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ให้คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าถ้าเจออย่างนี้ทำไงนะครับท่านที่เปิดร้านซ่อมนะครับ รถน่าจะอยู่ประเทศ ต่างประเทศน่าจะมีนะครับที่กัมพูชาลาวพม่านะครับน่าจะมี พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวซูซูกิกับยามาฮ่าต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ